นี
เอาต้มเส้น
่ แกงเส้น แกงเส้นเลือดไก่
ธรรมดาพิเศษ
อ่า
เอาไปงานใช่ไหม
แล้วก็ตากฟองออกไหมครับเนี่ยอ๋อเขาจะต้องตากฟองออก ไม่งั้นมันจะไม่ใสใช่ไหมต้องให้น้ำ
แล้วเราใช้น้ำมัน
อ๋อ นี่คือซี่โครงไก่
อ๋อใหญ่ๆเลยนะโอ้โห
นี่นี่ดูเขาตัก อ๋อเขาตักแบบนี้
อ๋อเขาตักน้ำไป
อ่าซี่โครงไก่
วันนี้มีแต่โครงค่ะเขาทำไม่ทันเราไปสามสี่ที่
อ่า จะจะนี่เอาไปส่งที่ไหนเนี่ย
อันนี้จะไปยูดีค่ะ
อยู่ดีทาวน์เนาะตอนเย็น
อ๋อจะขายตอนเย็นเนาะอยู่ดีทาว
เขามีหลายสาขาใช่ไหม
สี่ห้าสาขา
ห้าสาขา
อ๋อมีทั้งหมดห้าสาขาในอุดรใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
มีนี่สาขาหนึ่ง แล้วก็โรงเรียนสารพลสาขาหนึ่ง แล้วก็ยูดีทาวน์
ครับ
แล้วก็ถนนคนเดินค่ะ
อ่าฮะ
แล้ววันนี้จะไปหนองประจักษ์สองที่
นี่ โอ้อ๋อ
อ๋อพอดีมีงานลอยกระทงเนาะ
ลอยกระทงใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันลอยกระทง
แม่ต้องไปหาหนูนะ
ไม่เจอกันลอยกระทงจริงไปไปถ่ายคลิปด้วย
เดี๋ยวไปเจอ
นี่ร้านแม่ลุงก็จะมี
อืม
มีกระเทียมเจียวด้วย หรือว่ากากหมู
โอ้มีการส่องไฟน้ำบัดนี้
โอ้มันจะแจ้งตัว
อ๋อ
อ๋อกากหมู
ยำหอมเลย
กากหมูกระเทียมเจียว
หอมเลยอ๋อ
แซ่บหลาย ก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ก็กินจนอ้วนแล้ว
อุ้ยอร่อย
จริงเหรอ
อืม
เอาก็เบิ่งแม่อืดลืดอยู่นี่
อ๋อ กระเทียมเจียวค่ะ
ทำทำขายหรือว่าทำเอาไปใส่ในแกง
ใส่ในแกงส้มกับก๋วยเตี๋ยว
เอาไปใส่ในแกงเส้นมีคนซื้อก็
แกงวุ้นเส้น
อ๋อ
ขาย
โน
โอ้
อันนี้ที่ยังไม่ได้ทอดใช่ไหม
จ้ะยังไม่ทอดเราทำมัน
ยังค่ะอันนี้เพิ่งรอบแรก เดี๋ยวมีอีกรอบสอง
อ๋อ
มันจะมีรส
อันนี้ทอด
อะไร
โอเค
ไม่ไม่
วันนี้เปิดทั้งหมดห้าสาขานะแม่
ขายดีมากขายดีมากเนี่ย
จ้า ที่ไหนบ้างเนี่ยจำไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว
ไอ้ยเจ้าของนี่เจ้าของจำไม่ได้
เออเจ้าของจำร้านไม่ได้แล้วร้าน
มันหลายหลายซื้อบ่ได้
เออ
งานน้องน้องประจักษ์ด้วย
หลายร้านเกินเนาะอุ้ยหอมมากเลยเนาะ
อ่า แล้วเราทำอ๋อทำไมซี่โครงไก่มันมันต้องใส่ซี่โครงไก่ใช่ไหมอ๋อ
นี่แหละของอร่อยอ่ะ
ของอร่อยเหรอ คนลาวเขาเรียกเมนูอะไร
หึ
คนลาวเขาเรียกเมนูอย่างต้มเส้นเหมือนกัน
ต้มร้อน
ต้มร้อน นี่ผู้สาว ผู้สาวกำลังจะทำให้
เพราะว่าเส้นมันเป็น
โอ้ยืดยืดหน่อยยืดยืดนี่
ยืดไปดอกมันได้
นั่นอันนี้พิเศษเลยธรรมดา
ธรรมดา
ใส่เลือดก้อนด้วย ใส่ก้อนเลือดด้วยจ้าเธอจ๋าวิบหอมไม่ต้องเยอะ เออ อันนั้นแหละน้ำตาล
ผู้ใดรักครูหอมแก้ม
ทำให้ร้านนี้
ก๋วยจับยวนก็มีนะคะ
นี่
เดี๋ยวบอกพี่สิงห์มากินอย่างนี้นะ
ใส่เลือดก้อนด้วยจ้า
เราก็เลยจะเอาไปดูจูบา
คนละครึ่งบ่เออก๋วยเตี๋ยว
เพื่ออะไร
อันนี้ห้าสิบบาทธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบค่ะ
โหธรรมดาห้าสิบ
อ๋อ พิเศษหกสิบ
อร่อยอร่อยอะมากร้านนี้
โอ้มี เจ้าบ่ต้องถามนะว่ากินบ่กินนะครับเราบ่กินหลายกว่า
โอเค
เออ เจ้ากินเลยเจ้าซื้อกินลูก
อ่า
น้ำสูตร
เน้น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 อ๋อ ใส่สองก้อนเลยเออเขาขายก้อนละเท่าไหร่เฮ้ย
เลือดไก่บ่
เลือดไก่
จะเป็นไก่หมดเลยค่ะ
อ่า
แม่ค้าสดไหมเนี่ย
โสดสิ
แม่ค้าสดปะ
โสดสิ
โสดสิ
ไม่โสดได้ไง
ไม่ให้ใครเมาหนู
อะ
ไม่มีใครเอา
ไม่มีใครเอา
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงกำลังเนี่ย
สั่งได้เลยนะ
โอ้อาคุณแม่เอาใส่นี่ให้ผมหน่อย เอาเยอะๆ เอาเยอะๆ ไม่เอาน้ำมัน ไม่เอาน้ำมัน นี่กระมังใหญ่
เอาเป็นเส้น
ๆ อ่า
ใส่ผักได้ทุกอย่างไหมคะ
เอออ่า ลูกชาย ลูกชาย
ชายอย่าพูดไปลูกชาย
เอาอีก เอาอีก
ใส่ผักได้ทุกอย่างไหมคะ
เอาอีกเยอะ
หนูว่าไม่ใส่
ๆ จริงเหรอ
เนี่ยครับ
อ้วนด้วยเหรอ
กินให้มันอร่อย อย่ากินให้มันอ้วนเพราะว่าในหม้อไม่มี
อืม
โอ้ ขอบคุณครับ
เออ ไม่มีก็ใส่
นี่แม่ลุงแม่ลุงเจ้าของสูตร
มีแต่ตูดไก่บ่เนื้อไก่
นี่